ค่ะท่านผู้ชมนี่ก็จะเป็นบรรยากาศที่กระท่อมละสังขารบ้านรุนนะคะ ก็จะมีกระท่อมของหลวงปู่นะคะ ที่ให้กับญาติธรรมแล้วก็ลูกหลานหลวงปู่นะคะ มาสักการะกราบไหว้บูชานะคะ ที่นี่นะคะ ก็จะร่มรื่นนะคะ ค่ะ เดี๋ยวน้องอุ้มจะพาดูบรรยากาศรอบๆนะคะ ที่กระท่อมละสังขารบ้านรุนนะคะ นี่จะเป็นกสิณไฟนะคะ จะเป็นกองไฟของหลวงปู่นะคะ บูชาไฟค่ะ ค่ะ ก็ให้ลูกหลานได้กราบไหว้สักการะนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลนะคะ ท่านผู้ชม ถ้าใครมาที่นี่ก็พลาดไม่ได้นะคะ ที่จะบูชาไฟนะคะ แล้วก็จะมีขอพรที่ฆ้องใหญ่นะคะ เพื่อชื่อเสียงจะได้ก้องกังวานเหมือนดังที่ว่าฆ้องใหญ่นะคะ ฆ้องใหญ่ที่นี่นะคะ แล้วก็จะมีองค์หลวงปู่นะคะ องค์ที่ใหญ่ค่ะ องค์ที่ใหญ่ประดิษฐานอยู่ที่กระท่อมละสังขารบ้านรุนนะคะ ที่นี่นะคะ ค่ะ ใครมาที่นี่ก็จะมีโชคมีลาภนะคะ มาขอพรนะคะ มันก็จะอย่างน้อยๆไม่ได้อะไรก็จะได้ช่วยแบ่งเบาเรื่องจิตใจเราได้นะคะ ท่านผู้ชม มาค่ะ เดี๋ยวเราไปไหว้พร้อมๆกับน้องอุ้มเลยเนาะค่ะเนาะไปไหว้หลวงปู่สวง พร้อมๆกับน้องอุ้มจ้ะ นี่จ้ะ มีองค์หลวงปู่ที่ใหญ่นั่งอยู่กลางทุ่งนานะคะ กลางป่าเขาที่เขียวขจีแล้วก็พร้อมด้วยไก่นะคะ ที่ทางเอ่อญาติธรรมลูกหลานหลวงปู่เนาะค่ะ ที่เพิ่นมีโชคมีลาภเพิ่นก็มาแก้บนก็สิมากมายไปหลายขนาดนี้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ พอมีโชคมีลาภแล้วก็มาแก้บนให้หลวงปู่เนาะค่ะเนาะค่ะเบิ่งจากไกลแล้วก็สิมีผู้โชคดีหลายเติบอยู่เนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวน้องอุ้มจะพาไปตามตัวเลขกันนะคะ
อันนี้ก็เลยเอาให้ดูเลขเก่าก่อน
ค่ะเลขเก่าเนาะพี่ทัศน์ก็ยังมีการบันทึกไว้นะคะเลขเก่านะคะ
ครับ
นี่นะคะ
อันนี้น้องภูมิเขียน
ที่น้องภูมิให้งวดที่แล้วใช่ไหมคะเนี่ย
จ้ะ
ครับ อันนี้ตอน
อ๋อค่ะ
ตอนเขาแปดสองศูนย์กับห้าหนึ่งสองก็คือเข้าตั้ง
ไม่รู้เนาะ
ครับก็ไม่รู้
ค่ะ
ค่ะอันนี้คือให้ดูงวดก่อนนะงวดที่ผ่านมานะคะ
อันนี้งวดก่อนครับงวดก่อน
หกห้าเจ็ดกับสี่สองศูนย์
ครับ
ไปไปไปเข้าเลขทูบเนาะเลขน้องภูมินะคะ
ครับ ครับอ่าอันนี้ก็งวดใหม่ก็ให้
ค่ะ อ่ามาดูงวดใหม่นะคะ ของงวดวันที่สิบหก
งวดงวดใหม่ก็เลขเหมือนเดิม
เหมือนเดิมอะค่ะ
ครับเหมือนเดิม
เลขธูปของน้องภูมิบอกตัวเดิมอีกบ่
อ๋อ เอา กลับข้างพี่
อืม
กลับข้าง
ค่ะ
อันนี้คือเลขน้องภูมิ
ครับ
ให้ตัวเดิมอะค่ะ
ให้ตัวเดิม
ให้ตัวเดิมนะ เพียงแต่ว่าหกกับเก้าก็
ต่อ ครับ
กลับหัวเอา
กลับหัวเอา
งวดก่อนเขาจะเขียนหกห้าเจ็ดแต่งวดนี้เขาจะเขียนเก้าห้าเจ็ด
เก้าห้าเจ็ดอืม
อันนี้เลขธูปเขาจุด
เลขธูปจุดได้สองศูนย์
สองศูนย์คือน้องภูมิอยากจะมาจุดที่กระท่อมแต่มาไม่ได้เพราะพี่สาวเขาติดโควิด
โอ้
ค่ะ
น้องภูมิก็เลยบอกผมว่าลุงอย่าอย่าเข้ามา
อืม อ๋อ อยากเข้ามา
ครับ
อืม
พอพี่เดียติดโควิดลุงอย่าเข้ามานะผมก็ครับอันนี้ก็ขอให้น้องภูมิไม่ติดโควิดแล้วก็ให้พี่น้องภูมิให้หายเร็ว
อืม จ้ะ
ค่ะ
ๆอันนี้
แล้ว
พอเขาถ่ายถ่ายวิดีโอนิดนึงแต่ผมก็ไม่ได้ส่งให้
อืม
อันนี้เขาเขียนให้เมื่อคืน
อันนี้เขาเขียนให้เมื่อคืน
ครับแล้วก็สลักชื่อด้วยน้องภูมิที่ชื่อน้องภูมินี้น้องภูมินี้จะอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์อยู่กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงบ้านรุนแต่ไม่ใช่น้องภูมิที่ท่านเข้าใจที่คอมเมนต์มาครับน้องภูมิคนละคนน้องภูมินั้นอายุเด็กน้อยแต่น้องภูมินี้เรียนได้ชั้นป
ค่ะ อยู่บ้านดุล อืม ค่ะ
สอง
ปสองแล้วเนาะ
ครับเขาเกิดปีห้าเจ็ด
อืม ค่ะ มีภูมิหลายภูมิอะเนาะ
ครับหลายภูมิ
ชื่อซ้ำกันเหมือนกันอะนะคะท่านผู้ชม
อันนี้ชื่อจริงเขาก็คือรชนนท์
รถนนท์
อันนี้เขาเขาเขียนชื่อเขาเลยเวลาเขาเขียนเลขเขาจะเขียนชื่อแบบนี้
อืม รถนนท์เนาะเจียนงาม
ชื่อเล่นน้องภูมิครับ
อืม ชื่อน้องภูมิ
เขาจะเขียนแบบนี้
นะคะ ก็จุดธูปได้สองศูนย์ได้สองตัวเองเหรอคะพี่งวดนี้
ครับ สองตัวครับงวดก่อนได้สามตัวงวดนี้ได้สองตัว
อืม ค่ะ อันนี้คือเก้าห้าเจ็ดนี่เขาเขียนให้บอกคะ
ครับอันนี้เขาเขียนให้
เขาเขียนให้ด้วยมือ
อันนี้เลขธูป
อันนี้ลายมือเขาเองใช่ไหมคะเนี่ย
ของเขาเอง
ครับอันนี้คลิปก็อยู่ในในในโทรศัพท์ผมที่พ่อเขาส่งมาให้
อืม
ครับก็ประมาณสองนาที
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
คือถ้าถ้าอยากส่งคลิปคืออยากให้เขาเห็นรูปน้องภูมิว่าเออน้องภูมิคนนี้เป็นหน้าตาแบบไหนอยู่กระท่อมละสังขาร
ส่วนมากไม่มีรูปเนาะเพราะว่า
ไม่มีรูปครับแต่ก่อนก็เคยลงอยู่แต่ก็มันก็นานแล้วตั้งแต่ปีที่แล้ว
เขาไม่ให้ถ่าย ค่ะ เขาไม่ให้ถ่ายใช่ไหมคะ
แต่ ครับแต่ปีนี้เขาเขาบอกว่าไม่ให้ถ่าย
อืม
แต่พอเขาไปไปถ่ายได้นิดเดียวเลยส่งให้ผม
ค่ะ เขาไม่ให้ถ่ายก็เลยไม่ถ่ายเนาะ
ครับ
ไม่ได้ลงรูปน้องภูมินะคะ
แล้วพอดีพอดีเขาบอกว่าเสี่ยงโควิดเขาก็เลยห้ามลุงยาก็บอกว่าอย่า
<chuckles> ลุงห้าม
อันนี้
อืม
ใกล้
ครับ
<chuckles>
อันนี้ถ้าเห็นน้องภูมิเขาพูดนี่ก็เขาจะเป็นคนตลกตลกแล้วก็เขาจะยิ้มตลอด
อืม
อืม
ยิ้มคล้ายๆแกแต่ผมไม่ว่าหลวงปู่หรอกคือคล้ายๆกันเขาจะยิ้มตลอดแล้วเขาก็จะคุยเก่ง
จ้ะ อืม ค่ะ
ครับแต่เรียนนี่เขาบอกว่าน้องภูมิไม่เอาที่หนึ่งหรอกน้องภูมิเอาที่ห้า
อืม
ครับแต่พี่สาวเขานี่เรียนได้ที่หนึ่งตลอด
โอ้
ตลอดทั้งตั้งแต่อนุบาลมาเลย
จ้ะ
ครับ
จ้ะ
แต่น้องภูมิก็เป็นเหมือนเด็กมีเซนส์อะเนาะ
ครับ
ค่ะ พูดสำเนียงพูดนี่ก็คือพูดเหมือนผู้ใหญ่เนาะพี่เนาะ
ครับ แต่แต่ที่บอกว่าบางคนก็บอกว่าเอ๊ะน้องภูมิให้ถูกตลอดเวลาคนตามเยอะๆไม่ถูกอันนี้ก็อยู่ที่บุญวาสนาของเรา
เหมือนคนแก่ ใช่ค่ะ
ครับเราก็ไม่ได้ว่าแม่นทุกงวดหรอกก็คือตามที่
ค่ะ
ให้
ผมบอกมาก็คือตั้งแต่เก้าหนึ่งเก้าอันนั้นได้ประมาณแปดหมื่น
อืม
แล้วก็ครั้งที่สองก็ไปจับลอตเตอรี่น่าจะสามสองห้าหรืออะไรนี่แหละ
ค่ะ
ก็ได้ประมาณห้าหกใบ
อืม
และตอนออกหนึ่งสองน้องภูมิก็เขียนให้ห้าหนึ่งสองกับแปดสองศูนย์
จ้ะ
ครับแต่สองศูนย์นี่น้องภูมิเขียนให้มาสามงวดนี้
อืม สามงวดนี้เลยใช่ไหมคะ
แปดสองศูนย์สี่สองศูนย์แล้วก็สองศูนย์สามงวดนี้
อืมสามงวดนี้แล้วเนาะ
สามงวดติดแล้วเนาะ
น้องภูมิจะเขียนเลขนี้มาตลอด
อืม
แล้วก็งวดก่อนให้เก้าห้าเจ็ดแต่งวดนี้เขาให้เข้ากลับหัว
ค่ะ
เป็นเก้าห้าเจ็ดหกห้าเจ็ด
งวดก่อนให้หกห้าเจ็ด
ครับงวดนี้ให้เก้าห้าเจ็ดครับวันนี้เขาลงไปหน่อย
งวดนี้ให้เก้าห้าเจ็ด ค่ะ เขากลับหัวลง
ครับ
ก็ตัวเดิมเนาะพี่
ก็ตัวเดิมเก้ากับหกตัว
ตัวเดิมครับตัวเดิม
ตัวเดิมนะคะ
เดียวกัน
ก็
ใช่
ก็ดู
ค่ะ เอาเทียบดูก็ได้นะคะเนาะ
เทียบดูก็ได้ครับ
นี่นะคะ
นี่ครับ เทียบไหม
เทียบค่ะ ได้ยิน เอาเห็นอยู่ค่ะ
<laughs> แต่เสียงไม่ค่อยได้ยินเนาะ
<laughs>
หกห้าเจ็ด
ค่ะ
ครับ
กับสี่สองศูนย์งวดก่อน
แต่เสียงไม่ได้ยินไม่เป็นไรดูภาพเอา
ค่ะ งวดนี้ก็เป็นตัวเลขนะคะ เอ่อ
ตัวเดิม
เมจิกสีฟ้านะคะ
ครับ
งวดก่อนจะเป็นสีแดง
อันนี้เขามาเขียนที่กระท่อมเลย
ค่ะอันนี้เป็นหนึ่งมิถุนาเขียนที่กระท่อมนะคะเขียนให้
ค่ะ
อันนี้เขาเขียนที่บ้านเขา
เขียนมาจากที่บ้าน
อ๋ออันนี้ที่บ้านเลย
เพราะเขาออกออกจากบ้านไม่ได้เพราะเพราะ
ค่ะ
อืม
พี่สาวเขาติดโควิดเขาก็บอกว่าเขาเสี่ยง
ค่ะ
เขาพูดเองแต่ถ้าได้เห็นรูปที่เขาบอกผมว่าลุงยายานี่ก็ตลกพอสมควรเดี๋ยวลุงจะเข้ามา
อืม อ๋อ
<laughs> เดี๋ยวติดโควิดลุงก็บอกว่าลุงไม่เข้าหรอกลุงอยู่ข้างนอก
<chuckles> ค่ะ
มาถามเลขน้องภูมิเพราะ เอฟ ซี เขาทำเลขน้องภูมิมาเยอะ
ค่ะ จ้ะ
เขาเลยเขาเลยบอกแม่เราจุดธูปได้เลขอะไรนะ
เขาจุดที่ไหนนะคะจุดที่บ้านอ๋อจุดที่บ้าน
จุดที่บ้านครับที่บ้านนี้ก็จะมีกระถางธูปที่หลวงปู่
อืม
ให้ไว้แล้วก็ เชิงเทียนที่หลวงปู่ให้ไว้
อืม
แล้วก็เทียนที่หลวงปู่จุดไม่หมดก็ยังอยู่ที่บ้านเขา
อืม
แต่อันนี้โชว์ไม่ได้
จ้ะ
ครับก็เป็น หลวงปู่
จ้ะ
ครับอันนี้ก็เป็นแนวทางถ้าผิดก็เอาใหม่
เป็นแนวทางสำหรับตัวเลขจ้ะ
ครับถ้าถูกก็ดีใจ
เป็นแนว
ไม่ใช่ว่าผิดแล้วด่าคน <laughs> ถูก
<chuckles>
ค่ะก็ให้
อันนี้ก็เป็นเรื่องปกติเนาะเป็น
ให้เอฟซีแฟน
ค่ะ
แนวทางครับ
ช่องเป็นแนวทางนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
เป็นแนวทางก็คุยคุยกันยิ้มแย้มแจ่มใสดีกว่า
จ้ะ ค่ะ
ค่ะ
อย่าไปหน้าบูดหน้าบึ้งเดี๋ยวติดโควิดอีก
<chuckles> เราห้ามไม่ให้เขาพูดไม่ได้
ครับ
ก็แล้วแต่เขาเนาะ
ครับก็อันนี้ก็อยู่เขาพูดยังไงก็ได้แต่ขอขอให้เป็นมิตรภาพดีกว่า
ค่ะ ค่ะ
ครับเพราะเราก็ไม่อยากเป็นศัตรูกันเลยเป็นคนไทยด้วยกัน
ค่ะ
ค่ะ
จ้ะ
ครับผิดถูกก็คือแนวทางผิดถูกก็เอาใหม่
ค่ะ อัน
ค่ะ
คนเราก็มีผิดมีถูกก็ต้อง
นี้ ค่ะใช่
ค่ะ
แก้ไข
ใช่ค่ะก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
ครับ ครับ ครับ
สำหรับตัวเลขก็ให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ
ครับ
ค่ะ ตามตัวเลขน้องภูมิเสร็จแล้วก็จะมาตามความฝันของพี่ทัศน์เลยเนาะ
ครับอันนี้
ยังไม่ได้ตามเลยนะคะสักรอบเลยนะคะ
ครับอันนี้ผม ฝันฝันจนตายนั่นแหละ
<chuckles>
ตายวันไหนก็ให้ฝันวันนั้น
เลิกฝัน <chuckles>
ครับอันนี้ก็ <laughs> เลยน้อง
ทุกคน <chuckles>
<laughs>
ทุกคนก็ฝันอย่างนั้นแหละพี่บางก็มีฝันมีไม่ฝันก็เป็นเรื่องธรรมดา
ครับ ครับแต่เราก็ต้อง
ค่ะ
ปกติ
เอาเอาไอ้ที่มีมีคุณภาพคือเอาเป็นตัวเลขเพราะเราก็มาหาเลขเราก็เอาที่ที่เป็นตัวเลข
จ้ะ
ค่ะ
แต่บางทีก็อาจจะฝันเป็นจริงบ้างบางทีก็ไม่เป็นจริงก็เป็น
ค่ะ
ค่ะ
ส่วนมากแล้วเป็นจริงเนาะ
เรื่องปกติ
จ้ะ
ครับ แต่ฝันรวยยังไม่เป็นจริงเลย
จ้ะ ค่ะก็ขอบ
งวดนี้แหละค่ะ
ครับ
ขอบคุณพี่ทัศน์มากๆเลยนะคะสำหรับ
ให้เป็นแนวทางค่ะ
ครับผม
ตัวเลขน้องภูมินะคะ
ครับผม
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวมาตามอ่าความฝันของพี่ทัศน์ต่อเลยนะคะ
ครับ
ค่ะท่านผู้ชม เราก็ได้ตัวเลขที่น้องภูมิให้มาแล้วนะคะ น้องภูมิจุดให้มาแล้วนะคะ นั่นก็คือเก้าห้าเจ็ดนะคะ เก้าห้าเจ็ดก็เป็นเลขตัวเดิมนะคะ กับที่ให้เมื่อวันที่หนึ่งมิถุนายนนะคะ น้องภูมิให้หกห้าเจ็ดกับสี่สองศูนย์นะคะ น้องภูมิให้ แต่งวดนี้น้องภูมิให้เป็นเก้าห้าเจ็ดนะคะ กับเลขหกกับเลขเก้าตัวเดียวกันนะคะ แล้วก็สองศูนย์ตัวเดียวนะคะ เป็นเลขสองเป็นเลขสามตัวบนสามตัวบนกับสองตัวนะคะ น้องภูมิให้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีมีโชคมีลาภกับเลข โค้งสุดท้ายของน้องภูมิในงวดวันที่ สิบหก มิถุนายนนี้นะคะ สวัสดีจ้า